โรงเรียนตะกั่วป่าเสนานุกูล เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนทั้งในรูปแบบห้องเรียนปกติ และโครงการห้องเรียนพิเศษ สีประจำโรงเรียน เขียวขาว อักษรย่อของโรงเรียน สน. คำขวัญของโรงเรียน กะยิลาเจ กะยิลาเถนัง ถ้าจะทำให้ทำจริงๆ ปรัชญาโรงเรียน รักวิชา รู้หน้าที่ มีวินัย ใฝ่คุณธรรม วิสัยทัศน์ โรงเรียนตะกั่วป่าเสนานุกูล มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะในศตวรรษที่ 21 เปี่ยมด้วยคุณธรรม นำเทคโนโลยี สู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย อัตลักษณ์คณะสีเด่นเน้นความสามัคคี ปัจจุบัน โรงเรียนตะกั่วป่าเสนานุกูล บริหารงานโดย นายพรศักดิ์ ทวีรส ผู้อำนวยการโรงเรียนตะกั่วป่าเสนานุกูล นางวรอิสรา พรหมพัฒน์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป นางสาวจรีรัตน์ สามารถ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ นางสาววิภาพร นันทรักษ์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารแผนงานและงบประมาณ และนางสาวสิริวรรณ ขลิกคำ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน โรงเรียนตะกั่วป่าเสนานุกูล เน้นการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ให้นักเรียนมีทักษะกระบวนการเรียนรู้ด้วยตนเอง มีกระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบโครงงาน เช่น โครงงานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โครงงานอาชีพ เป็นต้น การจัดการเรียนรู้ผ่านการส่งเสริมประสบการณ์นอกห้องเรียน มีการจัดกิจกรรมต่างๆ ให้กับนักเรียนอย่างหลากหลาย เพื่อให้นักเรียนเสริมสร้างทักษะ มีความรู้ควบคู่คุณธรรม เช่น กิจกรรมวันภาษาไทย กิจกรรมวันตรุษจีน กิจกรรมวันคริสต์มาส และการจัดการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมเสนามาร์เก็ต มีการร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อจัดกิจกรรมให้กับนักเรียน เช่น กิจกรรมคาราวานวิทยาศาสตร์ การศึกษาแหล่งเรียนรู้ การสอบธรรมศึกษา เป็นต้น ด้านผลงานที่ภาคภูมิใจของโรงเรียน นักเรียนโรงเรียนตะกั่วป่าเสนานุกูล ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และ 6 ได้คะแนนโอเน็ตสูงกว่าระดับชาติทุกรายวิชา โรงเรียนตะกั่วป่าเสนานุกูล ได้รับรางวัล ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับยอดเยี่ยม ในการส่งเสริมการจัดการศึกษา ให้ผู้เรียนมีความปลอดภัยจากภัยทุกรูปแบบ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา พังงา ภูเก็ต ระนอง ประจำปี 2567 รางวัลสถานศึกษาส่งเสริมการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความปลอดภัยจากภัยทุกรูปแบบ รางวัลระดับเขตพื้นที่การศึกษา กิจกรรมสื่อสร้างสรรค์ภาพยนตร์สั้นต่อต้านการทุจริต รางวัลระดับเขตพื้นที่การศึกษา กิจกรรมบริษัทสร้างการดี รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประเภทผู้บริหารสถานศึกษาประจำปี 2567 รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหารประจำปี 2567 รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทครูผู้สอนประจำปี 2567 รางวัลเกียรติบัตร การประกวดสื่อสร้างสรรค์คลิปวิดีโอสั้น การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพังงาภูเก็ตระนอง ปี 2567 ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนต้นแบบการส่งเสริมประกันภัยในโรงเรียน ตามโครงการอัจฉริยะประกันภัยประจำปี 2567 เป็นต้น ตัวอย่างรางวัลผลงานของนักเรียน เช่น นักเรียนโรงเรียนตะกั่วป่าเสนานุกูล ทีมกีฬากระดานโต้คลื่นชายของไทย สร้างประวัติศาสตร์นำทีมชาติไทย คว้าที่นั่งโควต้าเอเชียนเกมส์ 2026 ให้กับประเทศไทยได้สำเร็จ ในการแข่งขันกีฬากระดานโต้คลื่นชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย นักเรียนโรงเรียนตะกั่วป่าเสนานุกูล รุ่นจูเนียร์ได้เป็นตัวแทนภาคใต้ เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 2 ทีม ในการแข่งโอลิมปิกหุ่นยนต์ WRO 2024 World Robot Olympiad ประเทศไทย เพื่อคัดเลือกตัวแทนเยาวชนไทย เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกหุ่นยนต์ระดับนานาชาติ ณ สาธารณรัฐตุรกี นายณัฐไตร จริยวัฒนวิจิตร นักเรียนในโครงการเยาวชน AFS ด้านการศึกษาและแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม รุ่นที่ 62 ณ ประเทศอิตาลี เป็นตัวแทนนักเรียนไทย โปรโมทประเทศไทย กับบล็อกเกอร์ชื่อดังของอิตาลี ได้รับรางวัลถ่ายภาพ Popular Vote ประจำเดือนมีนาคม 2567 และได้รับรางวัลชนะเลิศ จากงานประกวดภาพถ่าย This is How I See Italy ครั้งที่ 24 ทีมนวัตกร โรงเรียนตะกั่วป่าเสนานุกูล ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันรายการ Teen Innovator วัยรุ่นกู้โลก นวัตกรรมเพื่อคนชอบปลูกผัก สะดวกปลอดภัยง่ายนิดเดียว Power Grown Up นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันพูดประกวดความคิดสร้างสรรค์ โครงงาน หรือสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ Thailand Science Ideation Contest 2024 TSIC 2024 รองชิงชนะเลิศระดับประเทศ และนี่คือความสำเร็จบางส่วนที่เราภาคภูมิใจ และพร้อมจะก้าวไปข้างหน้า เพื่อส่งเสริมศักยภาพแห่งการเรียนรู้ให้ครอบคลุมในทุกๆ ด้าน และเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ควบคู่คุณธรรม นำเทคโนโลยี สู่เวทีสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย ด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่ประเทศชาติต่อไป